ทำบุญ 9 วัดใกล้กรุงเทพมีที่ไหนบ้าง ผมเดียวธีเดชงามเหลือจะเล่าให้ฟังนะครับ1คือวัดระฆังโฆสิตารามครับเปิดปิดทุกวันนะฮะ8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ เดินทางด้วยทางเรือด่วนเจ้าพระยาลงท่าเรือท่าช้างแล้วก็ขึ้นเรือข้ามฟากไปยังท่าเรือวัดระฆังก็ได้ 2คือวัดอรุณครับก็เปิดปิดทุกวัน8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะฮะ นั่งรถเมล์สาย 710 หรือว่าตุ๊กๆหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์จากวัดระฆังก็ได้ 3ครับวัดกัลยาณมิตรนะฮะก็เปิดปิดทุกวันครับ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาเดินหรือว่าตุ๊กๆหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์จากวัดระฆัง 4คือวัดพระเชตุพนนะฮะหรือว่าวัดโพนะฮะเปิดปิดทุกวันครับ8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา30 นาที นั่งเรือข้ามฟากจากท่าเรือวัดกัลยาณมิตรไปลงที่ท่าเรือปากคลองตลาดแล้วก็เดินหรือว่าตุ๊กๆหรือว่าจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับ5นะครับคือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือว่าวัดพระแก้วนะฮะเปิดปิดทุกวันครับ8 นาฬิกา30 นาทีถึง 15 นาฬิกา30 นาทีเดินจากวัดโพไปได้เลยครับ6นะครับวัดชนะสงครามนะฮะเปิดปิดทุกวันครับ8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานั่งรถเมล์สาย 2หรือว่าเดินหรือว่าตุ๊กๆหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์จากวัดพระแก้วก็ได้7นะครับคือว่าวัดบวรนิเวศวิหารนะฮะก็เปิดปิดทุกวันนะฮะ7 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาเดินหรือว่าตุ๊กๆก็ได้นะครับหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์จากวัดชนะสงคราม8นะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามครับเปิดปิดทุกวันครับ8 นาฬิกา30 นาทีถึง 21 นาฬิกา นั่งรถเมล์สาย 82 หรือว่าสาย 12 หรือว่าตุ๊กๆหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์จากวัดบวรนิเวศวิหารก็ได้และ9นะครับวัดสระเกศนะฮะหรือว่าวัดภูเขาทองเปิดปิดทุกวันนะครับ7 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาเดินหรือว่าตุ๊กๆหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์จากวัดสุทัศน์เทพวรารามก็ได้เหมือนกันนะครับ